วันนี้บอสจะชวนมาทำเค้กที่สำคัญอีกก้อนหนึ่งในงานแต่งงานเลยก็คือเค้กที่เอาไว้ไหว้ผู้ใหญ่ที่เคารพนั่นเองนะทุกคนซึ่งวันนี้บอสจะเลือกเป็นเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนนะ
ซึ่ง
ก่อนหน้านี้บอสได้มี brief งานเค้กที่เอาไว้ไหว้ผู้ใหญ่ที่เคารพกับพี่ชาย ว่าจะไหว้ผู้ใหญ่ที่เคารพทั้งทีก็อยากให้เขาได้กินเค้กอร่อยๆสไตล์ผู้ใหญ่ดีกว่า ซึ่งบอสคิดว่าเค้กมะพร้าวอ่อนนั้นเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะทุกคน และบอสก็มั่นใจว่าเค้กมะพร้าวสูตรของบอสเนี่ยอร่อยถูกปากถูกใจผู้ใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน เพราะว่างานแต่งบางงานเขาจะเอาเค้กที่เจ้าสาวเจ้าบ่าวตัดในพิธีไปไหว้ผู้ใหญ่เลยใช่ไหมและเค้กที่เจ้าสาวเจ้าบ่าวตัดมักจะเป็นบัตเตอร์เค้กและบัตเตอร์ครีมบอสก็เลยคิดว่าอืมผู้ใหญ่น่าจะ happy กับการกินเค้กมะพร้าวมากกว่าการกินบัตเตอร์เค้กและบัตเตอร์ครีมนะก็เลยตัดสินใจทำเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนให้ได้ออกมา สิบ ชิ้น ให้เพียงพอต่อแขกผู้ใหญ่ที่เคารพในงาน และเค้กที่หั่น สิบ ชิ้นนี้ต้องเป็นเค้กที่ห่อพลาสติกพร้อมเสิร์ฟเลยทันที เพื่อประหยัดเวลาและง่ายต่อพนักงานเสิร์ฟด้วย ต้องขอบอกเลยว่ามีแขกผู้ใหญ่ในงานมากระซิบกับบอสหลายคนเค้กมะพร้าวอร่อยมากก็ไก่ล้านตัวเลย happy มากเลยนะทุกคนมีทั้งเค้กอร่อยๆและเค้กสวยๆในงานครั้งนี้
ว่า แฮป